ไปเราจะพูดแบบสอง พูดแบบสองนักเรียนเปิดไปหน้า421ใช่ไหม ดูสิ421เหมือนครูไหม เหมือนไหมคะ421เหมือนไหม เหมือนไหม เหมือนไหมคะ421 possible condition หรือ if clause แบบที่สอง เป็นการสมมุติหรือเงื่อนไขที่อาจเป็นไปได้ อาจเป็นไปได้แปลว่าอะไร แปลว่า หน้า422 421ค่ะ ตอนสุดท้าย หาไม่เจอหรอก เจอหรือยัง เจอแล้วนะคะ ถามว่าจดคำอธิบายหรือยัง จดแล้วนะคะ อ้าวเสร็จแล้ว if แบบที่สองนี้เป็นการสมมุติ ที่อาจเป็นไปได้ยกตัวอย่างเช่น ถ้าครูถูก ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ครูอาจจะไปเที่ยวรอบโลก แต่พอถูกจริงๆอาจจะไม่ไปก็ได้ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการสมมุตินี้ มันไม่เหมือนแบบที่หนึ่งนะคะ รูปประโยคดู เมื่อกี้อะไรนะคะ if he comes ใช่ไหม I will go อันนี้ไม่ใช่ค่ะ if he came I would go แปลเหมือนกัน ถ้าเขามาฉันอาจจะไป อันแรกถ้าเขามาฉันจะไป ค่อนข้าง มีน้ำหนักเยอะใช่ไหมถ้าเขามาฉันไป อันนี้ถ้าเขามาฉันอาจจะไป แปลว่าผู้พูดไม่ค่อยแน่ใจนะคะ 50-50 เท่าไหร่ 50-50 นะคะ ดูรูปกริยาเปลี่ยนไป เมื่อกี้ if he comes I will go อันนี้เปลี่ยนค่ะเป็น if he came I would go เราใช้กริยาเปลี่ยนไปยังไง ใครตอบได้คะ ใช้กริยาเป็นช่องที่สองคือ past simple ใช่ไหมคะ come came ใช่ไหมคะ แต่เราไม่ใช้ will go ละ เราเปลี่ยน will เป็น would go นะคะ ต่อไป If I had more money I would buy a bigger house. ถ้าฉันมีเงินเยอะ ฉันอาจจะซื้อบ้านหลังใหญ่กว่านี้ Had ตัวนี้มาจาก have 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 ที่แปลว่ามี ใช่ไหม อันนี้เป็น had ช่องสองใช่ไหมคะ If I had more money I would buy a bigger house. เราไม่ใช้ will buy แบบที่หนึ่งเราใช้ will buy พอแบบที่สองเราใช้ would buy would verb หนึ่งนะคะ ต่อไปต่อไป ครูจะพูดอย่างเร็วนะ ฟังให้ดีนะ สรุปโครงสร้างนี้ พีรพล เราใช้ if ตามด้วย past simple ถูกไหมคะ came กับ had ตามด้วย would verb ช่องที่ 1 would go would buy นะเมื่อกี้นี้นะคะ เห็นไหมคะ If I had more money I would buy a bigger house นี่คือตัวอย่างนะคะ ต่อไปครูไปอย่างเร็วแล้ว มาดูอันนี้มีในหนังสือมีในชีตค่ะ Dan likes fast cars. Dan เนี่ยเขาชอบรถที่มีความเร็ว but he doesn't have one. แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเขาไม่มีเลย เขาชอบแต่มันเขาไม่มี เพราะอะไรจึงไม่มีคะ He doesn't have money. เพราะเขาไม่มีตังค์ซื้อ ทีนี้สมมุติว่าถ้าเขามีตังค์เขาก็อาจจะซื้อก็ได้ สมมุติค่ะ If he had the money เห็นไหมคะ เป็นการสมมุติ ไม่รู้เรื่องแล้วต้องฟัง If he had the money สมมุติว่าถ้าเขามีเงิน เขาจะต้องไปซื้อรถที่มีความเร็วสูงแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ ที่มีอยู่นี้มันทำไม มาแล่นได้ช้า รถนี่วิ่งมาปากซอยได้ยินถึงท้ายซอยได้ยินดังไปทั้งคันเลย ไม่ดังอยู่อย่างเดียว คืออะไร วิทยุ นอกนั้นดังหมดเลย ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเขามีเงิน if he had the money จะต่อว่ายังไงคะ เร็ว he อะไร ใช่ he would buy a fast car ถูกไหมคะ ไปนะ ไปแล้ว ไม่รอแล้ว If he had the money, he would buy a fast car. แต่เป็นการสมมุติว่า if he had the money now ตอนเนี้ยถ้าเขามีตังค์ปั๊บ เขาจะทำไมคะ เขาจะซื้อนะคะ นี่คืออธิบาย but he doesn't have it แต่ในโลกความเป็นจริงเขาเนี่ยตอนเนี้ยเขาไม่มีตังค์สมมุติว่าถ้ามีตังค์นะ เนี่ยเดี๋ยวไปซื้อเลย แต่จริงๆแล้วไม่มีตังค์เป็นการอะไรคะ การสมมุติ if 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 นะคะ สมมุตินะคะ ต่อไป I don't know the answer ฉันไม่รู้คำตอบ ข้อสอบจะออกอะไรไม่รู้ If I knew the answer knew แปลว่าอะไรคะ รู้ knew เป็นอะไร เป็นอะไรกับ know เป็น past เป็นช่องสองของ know นะคะ ในโลกความเป็นจริงณขณะนี้ I don't know the answer ฉันไม่รู้คำตอบ ชัชวาน สมมุติว่าถ้าฉันรู้คำตอบ เป็นการสมมุติก็เลยใช้ช่องสองนะคะ knew If I knew the answer I apostrophe d ย่อมาจาก would I tell you ก็คือ I would tell you โครงสร้าง if แบบ 2 คือ if ตามด้วย verb ช่อง 2 ตามด้วย would และ verb ช่องที่ 1 If he came, I would go นะ นี่เห็นไหมคะ apostrophe d I apostrophe d ย่อมาจาก I would นะคะ ดูอยู่หน้า 422 ใช่ไหม และ 423 ดูอยู่นะคะ ดูอยู่ไปนะคะเอาไปต่อเลย ไปดีไหม เออ ไปเถอะ หลับก็หลับไปไม่รอแล้ว หลับก็หลับไป เสียงดังดังยังกล้าหลับอีก นักเรียนก็เวลาตอบครูก็ตอบเบาๆนะ เดี๋ยวเพื่อนตื่น โอเคไหมเออ ความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดี ต่อไปนะคะ เราจะมาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ It's raining, so we are not going out. ตอนนี้ฝนทำไมอยู่คะ ฝนกำลังตก ดังนั้นเราก็เลย ไม่ออกไป เราไม่ออกไปเพราะฝนกำลังตกใช่ไหมคะ สมมุติว่าทำไมคะ ถ้าเราออกไป เราจะทำไมคะ เราจะเปียกใช่ไหมเนี่ยฝนกำลังตกเราจึงไม่ออกไป แต่ถ้าเราออกไปล่ะ เปียกแน่เลยนะคะ แต่ครูเอา if ไว้ข้างหลังนะคะ We would get wet would verb 1 if we went out if บวก verb 2 if จะอยู่หลังอยู่หน้า มีค่าเท่ากันก็คือ if บวก verb 2 would verb 1 ถูกไหมคะ If he came เข้าสูตรนะคะ If he came, I would go เข้าใจคำว่าเข้าสูตรไหม เข้าใจยักหน้าด้วยนะคะทำหน้าว่าเข้าใจด้วย รู้สึกว่าตึงเครียดเหลือเกิน ต่อไปนะคะ ทีนี้แล้วถ้าเราจะใช้ อันนี้เหมือนกันนะคะ apostrophe d ก็คือ would นั่นเองนะคะ ต่อไปถ้าเราจะใช้ verb to be verb to be ก็คือ is am are เมื่อเป็นช่องสองปั๊บ มันจะมี 2 ตัวคือ were กับ was นะคะ นักเรียนใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ค่ะ if I were if I was แต่ที่นิยมคือ if I were if you were ใช้ were กับทุกประธาน if he were นะคะ ถ้าฉันเป็นจุดๆๆนะ เช่น it's cold อากาศทำไมคะ อากาศหนาว If I were you ถ้าฉันเป็นเธอนะ I would put a coat on ฉันจะสวมเสื้อโค้ท เห็นไหมคะ อากาศหนาว ถ้าฉันเป็นเธอ if I were you ถ้าฉันเป็นเธอนะ ถ้าฉันอยู่ในสถานการณ์อย่างเธอ หมายความว่างี้ ถ้าฉันอยู่ในสถานการณ์อย่างเธอนะ I would put a coat on ฉันก็จะสวมเสื้อโค้ทด้วยใช่ไหมคะ โครงสร้างแบบ 2 ก็คือ if บวก verb 2 บวก would verb 1 นะ ไปนะ ไป I would be happier if the weather were nicer หรือจะใช้ was nicer ก็ได้นะคะ อันนี้วอ if ไว้ข้างหลังก็ไม่แปลกค่ะนักเรียน if บวก verb 2 ใช่ไหมคะ บวก would verb 1 ยังไงก็ได้อยู่ตรงไหนก็ได้นะคะอ่ะคราวนี้เรามาลองทำกันเลยแหละ จะได้ไม่เสียเวลา เมื่อกี้ครูเอาชีตใครมา ครูคืนไปหรือยังคะ คืนแล้วเหรอคะ ทำของครูก่อนแล้วกันนะ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะยืมชีตนักเรียนมาลองทำ